ถ้าคุณดื่มน้ำผิดวิธีมาตลอด คุณอาจกำลังทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว แต่ข่าวดีคือเรามีวิธีแก้ไขง่ายๆ ที่จะช่วยคุณดูดีขึ้น สดชื่นขึ้น และก็สุขภาพดีขึ้น แค่ดื่มน้ำให้ถูกต้อง นักวิทยาศาสตร์เนี่ยบอกว่าการดื่มน้ำที่ถูกต้องนะครับ สามารถช่วยผิวใสขึ้น ระบบเผาผลาญดีขึ้น หรือแม้แต่ทำให้คุณรู้สึกมีพลังงานที่มากขึ้นได้ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมในรายการ RUBTALK นะครับ และหัวข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็คือ The Water Hacks วิธีดื่มน้ำแบบคูลๆง่ายๆ ที่จะช่วยชีวิตดีขึ้นครับ โดยผู้สนับสนุนหลักของเราวันนี้คือ Hydro Plus Balance น้ำดื่มเพื่อสุขภาพที่สมดุล และชาร์จพลังงานให้คุณ ก่อนจะไปพูดถึงเจ้าน้ำดื่มตัวนี้เนี่ยว่ามันดียังไง เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของการดื่มน้ำที่ดี และผลลัพธ์จากการดื่มน้ำกันก่อนครับ ดื่มน้ำช่วยให้ร่างกายเผาผลาญดีขึ้น ข้อมูลนี้เนี่ยมาจากงานวิจัยที่ตีพิมพ์ใน The Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism ซึ่งศึกษาผลกระทบของการดื่มน้ำต่ออัตราการเผาผลาญพลังงาน หรือว่า Metabolism Rate โดยพบว่าการดื่มน้ำเย็น ห้าร้อย มิลลิลิตร สามารถเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผลกระทบนี้เนี่ยเริ่มต้นภายใน สิบ นาทีหลังจากการดื่มน้ำ และคงอยู่ได้นานประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที กลไกหลักที่ทำให้เกิดผลนี้ขึ้นก็คือ Thermogenesis หรือการที่ร่างกายต้องใช้พลังงานเพิ่มขึ้น เพื่อทำให้น้ำเย็นที่ดื่มเข้าไปเนี่ยมีอุณหภูมิใกล้เคียงกับอุณหภูมิร่างกายนั่นเองนะครับ ดื่มน้ำให้ถูกเวลาเท่ากับหุ่นดีโดยไม่ต้องออกกำลังกายหนัก แต่แต่แต่ต้องออกกำลังกายเหมือนเดิมนะครับทุกคนไม่ใช่ว่าดื่มปั๊บหยุดวิ่งปุ๊บไม่เอานะครับ นักโภชนาการเนี่ยแนะนำว่าดื่มน้ำ หนึ่งถึงสอง แก้วก่อนมื้ออาหารจะช่วยคุณกินน้อยลงโดยธรรมชาติ เพราะว่าน้ำเนี่ยช่วยให้รู้สึกอิ่มเร็วขึ้น งานวิจัยจาก Obesity Journal พบว่าคนที่ดื่มน้ำก่อนมื้ออาหารเนี่ยลดน้ำหนักได้มากกว่าคนที่ไม่ดื่มถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โห สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นตัวเลขที่ใช้คำว่าเยอะมากๆนะครับ เกือบครึ่งต่อครึ่งกันเลย เพราะงั้นอย่าลืมดื่มน้ำก่อนมื้ออาหารนะจ๊ะ น้ำช่วยผิวใสขึ้นและลดริ้วรอย โอ้โห เรื่องนี้ต้องบอกว่าจริงสุดๆแล้วล่ะครับ เพราะว่าจากก่อนที่ผมจะรีเสิร์ชหรืออะไรเนี่ยก็ได้ยินมาเยอะนะครับ แล้วก็เห็น เอ่อ ยกตัวอย่างเช่นดาราแล้วกัน ดาราอะไรนะ ผมก็เห็นเขาชอบออกมาพูดกันนะครับว่าให้ดื่มน้ำเถอะแบบ เอ้ย ดื่มน้ำเถอะน้องเชื่อพี่ ผิวมันดีขึ้นจริงๆนะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ ก็การดื่มน้ำเนี่ย เอ่อ ช่วยให้ผิวดีขึ้นจริงๆนะครับ เพราะว่าจากงานวิจัย The International Journal of Cosmetic Science พบว่าการดื่มน้ำวันละ สอง ลิตร ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นของผิวได้จริง และลดการเกิดสิวได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผิวหนังของเราเนี่ยประกอบด้วยน้ำกว่า หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และถ้าเราขาดน้ำเนี่ยผิวมันจะดูหมองคล้ำ แห้ง และเกิดริ้วรอยง่ายขึ้น แหม สุดยอดจริงๆ ขอตัวจิบน้ำแป๊บ น้ำช่วยเพิ่มพลังงานและสมาธิ คือต้องบอกเลยว่าสมองของเราเนี่ยมีน้ำถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าขาดน้ำเพียง สองเปอร์เซ็นต์ สมองจะเริ่มทำงานช้าลง เฮ้ย มันขนาดนั้นเลยเหรอ จากงานวิจัย Frontiers in Human Neuroscience เนี่ยพบว่าคนที่ดื่มน้ำเพียงพอสามารถโฟกัสและก็จดจำสิ่งต่างๆได้มากกว่าคนที่ดื่มน้ำน้อย โอ้ย พูดแล้วก็คอแห้งนะครับ สงสัยว่าจะต้อง กิน Hydro+ Balance <laughs> แวะขายของสักหน่อย โอ้โห แพร่มมาตั้งนานนะครับ เรื่องสรรพคุณของการดื่มน้ำ ทำอย่างงู้นได้ ทำอย่างนี้ได้ แล้ววิธีแบบไหนล่ะ ที่มันดี ที่มันแบบว่า เฮ้ย ดื่มแบบนี้แหละ รูทีนแบบนี้แหละ มันเจ๋ง วันนี้ผมจะมาแชร์ของผมแล้วกันนะครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองทำตามได้นะครับ คือ Water Hack ที่ต้องลองนะครับ หนึ่ง ดื่มน้ำทันทีหลังตื่นนอน คือมันจะช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญ แล้วก็ทำให้ร่างกายตื่นตัวนะครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับร่างกายจากที่สูญเสียไปในตอนนอนครับ อีกทั้งยังช่วยให้ระบบต่างๆ เช่นระบบย่อยอาหารและการหมุนเวียนโลหิตเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น พร้อมเริ่มต้นวันใหม่นะครับ โห คือถ้าเป็นผมนะ ผมหยิบ Hydro+ มาดื่มสักอึกสองอึกเนี่ย พร้อมลุยวันใหม่เลย สองนะครับ <laughs> ดื่มน้ำก่อนกินข้าว สามสิบ นาทีนะครับ เป็นไหม ผมก็เป็นนะ คือแบบเวลามีอาหารมาตั้งตรงหน้าอย่างเนี้ย เราก็อยากจะกินเลย ใจเรามันไม่ได้แบบไปคำนึงถึงว่า เฮ้ย ต้องดื่มน้ำก่อน หนึ่งถึงสอง แก้วนะครับ คือแบบจะให้มาเออดื่มก่อนมันก็อดใจไม่ไหวกับข้าวมันล่อตาล่อใจซะเหลือเกิน เพราะงั้นก่อนเริ่มมื้ออาหารของแต่ละวันครับ ประมาณ สามสิบ นาทีเนี่ย คือคนเราก็จะมีตารางกินอาหารไม่เหมือนกันใช่ไหม แต่ก่อน สาม นาทีก่อนที่เราจะเริ่มมื้ออาหารของเราน่ะ ให้ดื่มน้ำอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง แก้วนะครับ รับรองว่า ซัดข้าวเรียบเหมือนเดิม อะไรอะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Hydro+ เนี่ย ผมบอกเลย ผมกินตอนไหนก็ได้ กินได้ทุกวัน กินได้ทุกนาที เพราะว่ามันดีจริงๆ สาม ใช้เทคนิค sip sip flap นะครับ จิบบ่อยๆ แทนที่จะดื่มรวดเดียว ป้องกันท้องอืดได้ด้วยนะ คืออย่างผมเมื่อก่อนเนี่ย เวลาหิวน้ำใช่ไหม ก็จะซัดเลยเปี้ยงเดียว แต่ครั้งนี้ทุกคนลองมาเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนตามผมนะ คือเราจะปล่อยให้ตัวเองหิวน้ำไปทำไมถูกไหม สมองมันก็ทำงานช้าแย่เลย เขาก็วิจัยมาอยู่ว่า เออ หิวน้ำเนี่ย ขาดน้ำเนี่ย ดื่มน้ำน้อยเนี่ย สมองมันจะทำงานช้า เราก็เปลี่ยนมาเป็นจิบบ่อยๆนะครับ อยากให้ทุกคนลองนะ จิบน้ำบ่อยๆ แบบพก Hydro+ ไปจิบเนี่ย จิบได้ทุกที่ ทุกเวลา ทำงานอยู่ก็จิบได้ นั่งเรียนอยู่ก็จิบได้นะครับ ผมบอกเลยว่าพกไปได้ทุกที่นะครับ สี่ เลือกดื่มน้ำ Hydro+ แฮ่ไม่ใช่ เลือกดื่มน้ำที่มีแร่ธาตุ น้ำที่มีแร่ธาตุเนี่ยเช่น เอ่อ แมกนีเซียม โพแทสเซียมนะครับ ช่วยให้ร่างกายดูดซึมได้ดีขึ้น แน่นอนมาถึงขนาดนี้แล้ว ปูมาตั้งไกล ปูมาตั้งนาน ไม่ต้องหนีไปไหนไกลนะครับ เราขอแนะนำนี่เลย Hydro Plus Balance น้ำดื่มเพื่อสุขภาพที่สมดุลและชาร์จพลังงานให้คุณ รู้ไหมว่านอกจากวิธีดื่มน้ำที่ถูกต้อง การเลือกน้ำดื่มที่ได้มาตรฐาน และก็มีคุณภาพ มีแร่ธาตุที่ช่วยบำรุงร่างกาย รสชาติก็ดีดี ออกไปทางจืด <laughs> แหมก็น้ำเปล่าอะแหละ ก็คือ เอ่อ น้ำเปล่าที่เรากำลังพูดถึงเนี่ย คือน้ำดื่มธรรมดาอาจจะไม่เพียงพอนะครับ สำหรับไลฟ์สไตล์ของคุณก็ได้ ถ้าคุณเนี่ยรักสุขภาพแล้วก็มองว่าเฮ้ย การดื่มน้ำอะสำคัญต่อร่างกายนะ และกำลังมองหาว่าแบบน้ำดื่มแบบไหนอะที่เราควรเลือกดื่ม มันคือน้ำดื่มที่มีแร่ธาตุนั่นเองนะครับ Hydro Plus Balance นะครับ คือน้ำดื่มที่ผ่านการกรองแบบ Triple Purity Filtration นะครับ ช่วยให้สะอาดบริสุทธิ์ พร้อมเติมแร่ธาตุที่จำเป็น เช่น แมกนีเซียมและโพแทสเซียม เพื่อช่วยให้คุณรู้สึกสดชื่น สมองปลอดโปร่ง และมีพลังงานตลอดทั้งวันนะครับ มีค่า pH แปดจุดห้า คงความสมดุลให้ร่างกาย มี Electrolyte Infused เติมแร่ธาตุที่จำเป็นให้ร่างกาย เร็วขึ้น Zero Sugar Zero Calorie ดื่มได้ทุกวัน ไม่ต้องกลัวแคลเกิน และก็ขวดเนี่ย ผลิตภัณฑ์น่ะรีไซเคิลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อโลกของเราที่ดีขึ้นนะครับ หากคุณกำลังมองหาน้ำดื่มแบบนี้ที่ช่วยให้ร่างกายทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ลองดูครับ Hydro Plus Balance และคุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น Tops หรือว่าร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับ หรือว่าสั่งลิงก์ออนไลน์ที่อยู่ด้านล่าง description นี้เลยนะจ๊ะ ผมแปะให้แล้วนะครับ Hydro Plus Balance นะครับ ดื่มให้ถูก ดื่มให้เป็น ดื่มให้ชีวิตดีขึ้นนะครับ เอาล่ะ ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะครับ เรามาลองทำ challenge เจ็ด วัน ลองดื่มน้ำตามสูตรที่ผมบอกไปเนี่ย แล้วมาดูว่าร่างกายของคุณน่ะเปลี่ยนไปยังไง แล้วก็มาแชร์ผลลัพธ์กับเรานะครับ อย่าลืมกดติดตาม พอดแคสต์นี้เพื่อไม่พลาดคลิปสนุกๆอีกเพียบ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ RUBTALK ให้เราเล่าแทนคุณ บ๊ายบาย